วันนี้เราจะมารีวิวร้านป่าตองลอนดรี้ร้านซักผ้าที่ใหญ่ที่สุดในป่าตอง และมีอายุกว่า 20 ปีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของลูกค้าที่จะติดต่อซักผ้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มาที่ภูเก็ตนะครับ ร้านเรารับส่งผ้าถึงโรงแรมนะครับ ทุกโรงแรมในพื้นที่ตำบลป่าตองนะครับ โดยลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ แจ้งชื่อที่อยู่โรงแรมมานะครับ แล้วก็เราจะส่งราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าจะซักแบบไหนประเภทไหนนะครับวิธีการก็แสนที่จะสะดวกนะครับ ลูกค้าสามารถนำผ้าลูกค้ามาฝากไว้ที่ล็อบบี้โรงแรมได้ทุกโรงแรมนะครับ ฝากเสร็จทางเราจะส่งพนักงานไปรับผ้าที่หน้าล็อบบี้มาทำการซักที่ร้านนะครับ แล้วก็นัดส่งลูกค้าตามวันเวลาที่กำหนด ระหว่างนี้เราจะชั่งแล้วก็เขียนบิลส่งให้ลูกค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์แบบหมดทุกอย่างนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จทุกขั้นตอนนะครับ ทางเราก็จะไปส่งให้ลูกค้าที่ล็อบบี้ตามวันและเวลาที่ตกลงกันไว้ จะเห็นได้ว่าลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายนะครับ สามารถท่องเที่ยวได้ทุกที่ไม่ต้องกังวลเรื่องผ้านะครับ แค่แจ้งความประสงค์ว่าจะซักมาทางเราจัดการให้หมดโดยไม่ต้องเจอกันเลยนะครับ นี่เป็นบริการใหม่ของเราที่เป็นมืออาชีพนะครับ เพื่อดูแลนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวภูเก็ตครับ